ทุกคนเชื่อป่ะ ตีสามกว่าแล้วผมเห็นยายแม่งโหสงสารว่ะ คลิปนี้ต้องต้องต้องเต็มระบบหน่อย หลอกยายอะไรดีวะ ยาย สวัสดีครับ ไปไหนนี่
ไปร้านเล็กเนี่ย
ฮะ
ไปร้านเล็กเนี่ย
โหแล้วไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย
นอนเหมือนกันนะคะแต่ก็ได้เวลาก็ออกมาค่ะ
อันนี้หมาหมายายเหรอ อ๋อนี่เพิ่งตื่นเหรอ
ค่ะ
ฮะ แล้วนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยหูย ดึกดึกดื่นๆเลย
ข้างหลังเนี่ยโรงงานใน
แล้วขายดีป่ะเนี่ย
ฟางเงานะ
แล้วขายดีป่ะเนี่ย หมดนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่
ขาย มันไม่ค่อยมีราคาหรอกค่ะยายเก็บอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ
โลละสามบาท เนี่ยยายหาก็เขาไม่ได้หรอกยายก็ค่อยๆเก็บไป
ใช่เหรอ อุ้ยเนี่ยผมดูเวลาเนี่ยจะ อุ้ย จะตีสี่แล้วอะผมก็ไม่นอนเหมือนกันยายก็ไม่นอนเหรอ
ค่ะ
โอ้ยายไม่รู้จะเอารวยเงินไปไว้ที่ไหนเลยใช่ปะ
โถ ยาย
เอาดีๆยาย
ถ้าของราคาดีนะยายก็ได้
แล้วนี่ก็เข็นอย่างนี้เหรอ
ตอน
โหรถเข็นรถเข็นเป็นไรปะเนี่ยแล้วอยู่แถวไหนบ้านอยู่ซอยไหนเนี่ย
อยู่ซอยมะลิวันเนี่ยค่ะ
ซอยมารีวันแล้วนี่จะเข็นไปไหนจะเข็นไปขายเหรอ
ไม่เรา
ร้านเปิดเหรอร้านขายของเก่าเปิดแล้วตีสี่เนี่ย
จะไป ไอ้ร้านเล็กเนี่ยร้านเล็กไปเอาข้าวอะไรร้านเล็กแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อ เออยายวันนั้นน่ะ ไอเบลเอ็มเอ็มไบอ่ะไก่เบิร์ดชลทานอ่ะ ผมเพิ่งจำได้ มันฝากตังค์ให้ยายว่ะ
เหรอ
เออ ผ่านไปพอดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้เนี่ยอยู่ดีผมก็นึกขึ้นได้เฉยเลย
อืม
เออมันก็ฝากตังค์มาให้ยายว่ะผมก็งงเหมือนกัน
เหรอ
เออ
โอ้
ยายรู้จักป่ะ
มาก
อ่ะห้าร้อย ถือก่อนห้าร้อย หกเจ็ดแปดอ่ะแปดร้อยไปเหลือผมเหลือไว้สอง สองร้อยเก็บบ้านเอาไปแปดร้อยไอ้เบิร์ดโชลทานไก่ไอ้ไอ้เบลเอ็มเอ็มไบไง ผมเพิ่งนึกขึ้นได้เนี่ยผมอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้เฉยเลย
โอ้ยขอบคุณมากมาก
ใช่ป่ะยายโอ้โหยายอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แปดสิบสี่ค่ะ
แปดสิบสี่ โอ้โหยังมาเข็นขายของเก่าอุ้ยดูดิ เวลานะครับ โอ้โหจะตีสี่แล้วอะ
ก็
ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ผมว่าเอ้ยเบลเอ็มเอ็มไบกับเบิร์ดชลทาน
เออ อ่ะ
ผมนึกขึ้นได้ผมเลยอันนี้เลย
เหรอโอ้ขอบ
ยายยายยายเคยเคยรู้ไม่รู้จักเนาะยายรู้จักปะ
มากค่ะ
ยายไม่รู้จักเนาะ
ค่ะ
เฮ้ย อีกคนนึงยาย ลืมเลย
เอา
ไอ้แดงสายซี
เอา
อีกสามร้อยโอ้โหเกือบอมเงินยายแล้วไงไอ้เหี้ยเขาให้มา
เอาเถอะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ยายหอยไอ้ ไอ้ไอ้แดงสายซีโอ้โหเบิร์ดชลทานไอ้เบลไอ้แม่อะ ลืมไงเดี๋ยวหาว่าผมมาอมเงินยายอีกมันมันฝากมา
ไม่หรอกค่ะยายขอบคุณมาก
นึกขึ้นได้ไงยายโอ้โห โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยกูเนี่ย โอ้โห น่าสงสารโอ้โหเอ้ยน่าสงสารผมด้วย ไม่ใช่ถ้าผมตอนแรกอะผมไม่รู้ไงพอเอ้า ผมนึกขึ้นได้ไงผมก็เลยแบบ ให้ยายเลย ไอ้เบลเอ็มไบค์กับไอ้เบิร์ดโชลทานไงและไอ้แดงสายสี่ยอดสุดท้ายเนี่ยมันมีทั้งหมดสามยอดที่มันให้มาแหละแต่ผมมาผมไอ้เหี้ยเกือบนะเกือบแล้วเกือบหอยแดงสายสี่นี่เกือบแล้วใช่ปะ ใช่ปะยายยายใช่ปะยิ้มมีความสุขชอบไหมอะเก็บไว้ดีๆนะยาย
จ้า
เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปบอกไอ้เบิร์ดชลทายกับไอ้แดงสายสี่แล้วก็ไอ้เบลเอ็มไบให้
จ้าโอ้ยจ้าขยายก็
ฝากขอบคุณกับไอ้สองไอ้สามคนนี่หน่อย อันนี้ไฟฉายอะไรขอดูหน่อย ไหน อ๋อไว้ส่องเหรอส่องอะไรยาย
อยากบอก
อ๋อ แล้วทำไมตื่นเช้าจังอะ
เนี่ยตื่นเช้าก็
ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอน
มาเอาตื่นมาก็เก็บนั่นนี่กับมาเอาอาหาร
โหผ่านมาเจอยายพอดีเลยผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไอ้เบลเอ็มไบไก่แดงสายสี่แล้วก็ไอ้เบิร์ดชลทาน ไอ้ไอ้ยอดสุดท้ายเนี่ยเกือบลืมหอยหอยไอ้แดงสายสี่โหแย่เลยเนี่ยเกือบลืมตรงนี้แหละ ไปยายยายไปไปไปจะได้กลับบ้านดึกแล้วผมยังไม่ได้นอนเหมือนกันเนี่ยยายก็ยังไม่นอนใช่ปะ
จ้า
โอ้โหยายก็ยังไม่นอนป้าป้าแยกย้าย เดี๋ยวผมไปบอกไอ้เบิร์ดชลทานไก่แดงสายสี่ให้ว่าผมให้ยายแล้วเกือบยืมเกือบลืมยอดไอ้แดงสายสี่ ตรงนี้แหละไป่ะ รถเข็นพังไหมเนี่ยรถเข็นพังเปล่าอย่าบอกให้ไอ้แดงสายสี่กับไอ้เบิร์ดชลทานไอ้เอ็ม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 ไปซื้อให้เลย เอายังไงอยากได้ปะ
จ้า
ยายจะพูดอยากได้ก็คืออยากได้ อยากได้ปะอ่ะยายอยากได้
โอ้
โอ้โหไปโชคดียายโชคดี
จ้า
เดี๋ยวจัดไปนะครับ อันนี้หมายายเหรอ
จ้าค่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยมีหมาเป็นเพื่อนนะครับยายนะดีมีเพื่อนมาหมาเนาะยายเนาะ ยายชอบยายชอบ เฮ้ยมันหมามันมันอันนี้ป่ะไม่กัดใช่ป่ะ เฮ้ยหมามันขี้เล่นป่ะ
เผลอๆมันก็ตามด้วย
ไปยายไปจะได้กลับบ้านพักผ่อนปะ
จ้าเดี๋ยวยายเอาข้าวร้านเล็กนี่ยายก็กลับ
ฮะ ฮะ ไปเจอกันยาย อยู่ซอยมะลิใช่ป่ะ
จ้า
ซอยมะลิซอยเท่าไหร่
อ่าที่นมปังฟังเขาน่ะค่ะอยู่ข้างหลังเขา
เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวบอกไอ้เบลเอ็มเอ็มไบกับไอ้แดงสายสี่ให้มันซื้อรถย้ายให้ใหม่ แล้วเอาไว้เข็นแบบ เอาแบบรถเข็นแรงๆเลย
โอ้ย
สู้ๆยายสู้ๆโอ้โหลืมยอดไอ้แดงสายสี่เกือบแล้วเกือบลืมยอดนี้แล้ว เกือบแล้ว ดูเดี๋ยวครับโอ้โห น่าสงสารนะครับ ผ่านมาไง ยายไม่ได้ขอร้องด้วยเดี๋ยวแล้ว ยอดนี้ถึงสักล้านสองล้านว่าอย่าซื้อรถให้ใหม่แล้วยายเนาะ
จ้าขอ
จัดรถให้รถให้ยายใหม่เนาะ
ดีนะคะ
โชคดีครับยาย ไอ้เบิร์ดชลทานไอ้แดงสายสี่ไอ้เบลเอ็มเอ็มไบมึงดูด้วยรถยาย จัดให้ยายด้วยดิ คลิปนี้คนดูสักสองล้านป่ะช่วยหน่อยไม่ต้องสองล้านดีกว่า ขอ สองพันเม้นคนดูไม่สนใจขอคอมเมนต์มาสองพันเม้นต์อย่าจัดให้ยายเลยเขาบอกอยู่ซอยมะลิซอยไหนวะ สองพันเม้นต์จัดไป